อันนี้ของใหม่ ประกาศใหม่ ไม่อยู่ในระเบียบเล่มเก่า เพราะรอ ทั้งเล่มไม่ได้ ผมเลยให้ น้องแยกออกมา สัมมนาเสร็จปรับอะไรเสร็จเสนอ ให้ปลัดลงนามถึงนายแผนลงนามประกาศใช้ เรียบร้อยแล้ว ปี หกอะไรหกสามหรือเปล่า ประมาณนั้นแหละหกสามเพราะหลังจากข้อบังคับออก อ่ะ มาดูครับเรามีประเด็นว่าวันทยหัตถ์ ตอนไหน นะ เขากำหนดไว้การถวายความเคารพ ตั้งแต่ชั้นเจ้าฟ้าขึ้นไปจนถึงพระเจ้าอยู่หัว อันดับแรก ถ้ายืนอยู่สวมหมวกวันทยหัตถ์อย่างเดียวถ้ามีหมวกอ่ะขอบคุณครับอ่ะยืนอยู่สวมหมวก วันทยหัตถ์ถ้ามียืน ถ้าไม่สวมหมวกถวายคำนับ แต่งเครื่องแบบยุวชาติเนี่ยแบบเนี้ย ก็ยืน ถวายคำนับ แต่นี้สำนักพระราชวังฝากประจำเวลาประชุมวันสถาปนายุวชาติที่จะต้องรับเสด็จ มา เป็นประธานใน พิธีสวนสนามเมื่อก่อนก็พ่อประโสมนะครับ ตอนนี้ท่านก็ประชวรครับ ประชวร ก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็น ผู้แทนพระองค์ซะส่วนใหญ่ นะครับผู้แทนพระองค์ ถ้าไม่สวมหมวกถวายคำนับแต่ในคำว่าถวายคำนับใช้กับผู้ชาย ตอนนี้สำนักพระราชวังบอกเวลาถวายคำนับขอให้ไหล่ตก ก็ฝากท่านไปดำเนินการต่อด้วย ในการอบรมก็แล้วแต่ไหล่ตกก็คือไหล่ต้อง ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่คอหัก ถวายคำนับครับ ไหล่ตกครับนี่ พูดมาทำแทนตรงนี้ อ๋อขอบคุณขอบคุณ นั่งสบายเลยนะ สบาย เหมือนมา ช้อปปิ้งมาตากอากาศยังไงไม่รู้นะนั่งเลย ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าใครมาเป็นทหารก็ต้องโค้งอย่างนี้นะฝา ตรงกลางนะครับ สำนักพระราชวัง เขาฝากทุกปีเลยแปลว่าเขาเห็นเราบ่อย นะครับ ก็ฝากท่านดำเนินการต่อ แต่ผู้หญิงต้องถอนสายบัว ชุด อะไรก็แล้วแต่ ชุดปกติขาวปกติขาวถ้าไม่มีหมวก ต้องถอนสายบัวถอนสายบัว มีเหลือสายเดียวแล้วเมื่อก่อนมีสองสาย เมื่อก่อนมีแบบสากลใช่ไหม ปัจจุบันนี้ ผมไม่อยากทำเดี๋ยวก็มองผมผิดอีก เพราะตอนหนุ่มๆไม่รู้หน้าตาดีหรือเปล่าจะเป็น เป็นเขาจะซุบซิบลง ใน ชาวค่ายถ้าอบรมผู้นำหลายท่านถ้าอบรมผู้นำจะรู้จะมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งให้เขาซุบซิบเขาจะซุบ อาจารย์วิรัตไม่แน่ใจชายแท้หรือเปล่า แค่ สาธิต ถอนสายบัวแค่นั้นเอง ลือกันทั้งค่ายนะ อ่ะโอเคนะครับนี่คือไม่สวมหมวกนั่งอยู่กับพื้นหมอบกราบเลยครับ สวมหมวกหรือไม่สวมหมวกก็ต้องหมอบกราบ อย่าไปสวมหมวกอยู่แล้วนั่งอยู่ อย่าทำเด็ดขาด โปรดกรุณาอย่าทำ นั่งอยู่ บางทีเขาไม่ให้นะให้ไม่ให้ยืนนะอยู่แถวหน้าเขาให้นั่งแล้วเราสวมหมวกบางทีเราก็ร้อนเราก็สวมหมวก อย่าไปวันทยาหัต โอเคนี่คือการถวายความเคารพ ชั้นเจ้าฟ้าขึ้นไป ไปศึกษานะชั้นเจ้าฟ้าคือพระองค์ใดมั่งอ่ะ เออพระองค์ไหน เออ ไปดู มาดูพิธีการครับ สวมหมวกในพิธีการถ้า ก็วันทยาหัต นะครับ ไม่สวมหมวกยืนตรงปฏิบัติตามคำสั่งนะครับถ้าไม่สวมหมวกมียืนตรงกับปฏิบัติตามคำสั่งพิธีกรดำเนินรายการนั่นแหละ เขาสั่งตรงก็ตรงสั่งนั่งก็นั่งนะครับ มีแค่นี้อ่ะ ในพิธีกรรมทางศาสนานะครับให้ปฏิบัติ โดยในสถานที่อันควรสักการะให้ถอดหมวกหรือปฏิบัติตามประเพณีนิยม นะครับประเพณีนิยมนี่ก็หมายถึง ประเพณีนั้นๆเช่นเราไป เยี่ยมชมโบสถ์คริสต์เขาปฏิบัติยังไงเราแต่งเครื่องแบบปฏิบัติตามเขาได้ไม่ผิดระเบียบ หรือไปเยี่ยม มัสยิดไปเยี่ยมชมเขาปฏิบัติอย่างไรก็ทำได้เช่นของ ไทยมุสลิมเขาจะแตะมือแล้วก็แตะตามเขาก็แตะอย่างนี้ก็ทำตามเขาได้ไม่เป็นไร ตามประเพณีนิยมนะครับ ของเรา ปฏิบัติได้ไม่ขัดต่อหลักศาสนา แต่ของเขามีข้อแม้เยอะนะครับเขาจะขัดนู่นขัดนี่หลายเรื่องเราเลยต้องปรับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะ อ่ะนอกพิธีการครับ เนี่ยที่เป็นประเด็นที่เรา จะมีประเด็นนอกพิธีการสวมหมวกให้วันทยาหัตถ์คือนอกพิธีการคือไม่ได้อยู่ในพิธีการเดินผ่านไปผ่านมา อาจารย์เดินผ่านผมผมเดินผ่านอาจารย์อาจารย์มีหมวกผมมีหมวกก็วันทยาหัตถ์กัน แล้วก็เดินไป หรือจะยืนคุยก็แล้วแต่นี่ก็มีหมวก เด็กผ่านครู วันทยาหัตถ์เพราะเด็กมีหมวก แต่ถ้าครูไม่มีหมวกครูจะต้องทำยังไง ถ้าครูไม่มีหมวกเด็กมีหมวกเด็กวันทยหัตถ์ครูทำไง
รับไหว้ได้
ครูไม่มีหมวกพอรับไหว้เด็กทำความเคารพวันทยหัตถ์ครูก็รับไหว้ได้ใช่ไหม หรือยืนตรง หรือพยักหน้าเออได้หมดอะ นอกพิธีการ สำคัญครูต้องให้ความสำคัญกับเด็กฝากผมมันจะเห็นคุณครูตอนนี้จะติดอารมณ์ก็อยู่กับโทรศัพท์นะเด็กทำความเคารพครูก็ไม่ค่อยเห็น เออ เด็กก็จะเกิดอารมณ์เหมือนผมเมื่อตอนเด็กๆตอนผมอยู่มัธยมผมไหว้ครูครูมัวแต่เดินคุยกันไม่สนใจ ผมอาย ผมเป็นคนหน้าบาง ผมเป็นคนขี้อาย พอเข้าส้วมผมต้องปิดประตูทุกครั้ง อ่า ใช่ ต้องปิดประตูพอเข้าแล้วผมต้องปิดเปิดไม่ได้ขี้อาย โอ้โห ทำแบบนี้เหรอ อ่ะโอเคนะครับก็ฝากตรงนี้นะครับ หรือปฏิบัติตามประเพณีนิยมนั้นๆคือไทยมุสลิม ฮะ
เข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้า
ค่ะ
ในวันพุธที่เราแต่งชุด
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
วันทยาหัตถ์
สั่งว่าอะไร จะให้เขาวันทยหัตถ์ครูต้องสั่งเด็กอะแต่ครูมีหมวกครูต้องวันทยหัตถ์อยู่แล้ว ไม่ต้องมีใครสั่ง แต่เด็กถ้าจะให้เด็ก
วันทยาหัตถ์
จะให้เขาวันทยหัตถ์ไหม
ให้ค่ะ
ให้ก็ต้องสั่งด้วย พอต้องเคารพธงชาติ
วัน
วันทยหัตถ์ต้องสั่ง ถ้าไม่สั่งเขาก็ตรงเฉยๆ ถ้าจะให้เขาวันทยหัตถ์ก็ต้องสั่ง นะ แต่ครูต้องวันทยหัตถ์แล้วใช่ไหมเหมือนเครื่องแบบทั่วไป ครูไม่มีใครบังคับบัญชาครูต้องปฏิบัติเองแต่เด็กอยู่ในการบังคับบัญชา ใครเป็นพิธีกรตรงนั้นต้องสั่ง ว่าเด็กอยู่ใต้การบังคับบัญชา เขาจะไม่วันทยหัตถ์เองไม่ได้ ยังไม่ได้สั่งเลย ครูต้องสั่ง โอเคเนาะ เอาเป็นประเด็น ที่หลายที่ไม่ใช่ที่นี่ทั่วประเทศอ่ะที่จะเป็นประเด็นแต่วันนี้ถือว่ายี่สิบจังหวัดนี้ต่อไปนี้จะไม่ผิดแล้วในการทำความเคารพนะ อ่า นะครับสัญญา สัญญาไหม อ๋อไม่มี <laughs> ไม่เชื่อมั่นตัวเองเหมือนกันเนาะ ยี่สิบจังหวัดนี้สัญญาไหมครับ สัญญา ชื่นใจกินน้ำสักที อ่ะโอเคนะครับ อ่ะมาเรื่องเครื่องแบบ